<laughs> ลูกสาว <laughs> พอดีพายุฝนมาค่ะ <laughs> นางหลบวิ่งใจ หลบมาอยู่หลบอยู่ในครัว ตรงนี้มันลมไม่แรงค่ะ ตรงนี้ก็ฝนแล้วก็ลมแรงด้วยค่ะ
สักพักนี้ลมแรงมากค่ะ หลังจากลมตอนนี้ก็ฝนลงแล้วค่อยยังชั่วหน่อย
ประหนึ่งว่าอยู่ในกลางทะเลนะคะ
แต่คลื่นนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ สูงมาก แรงมากค่ะ เนี่ยก็ตกมาได้สักพักแล้ว ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลย <laughs>
กำลังจะถ่ายรูปเมื่อกี้ฟ้ามันแลบ ฝนตกตั้งแต่5 โมง ยังไม่หยุดเลยจ้า
นี่ก็ตกมาตั้งแต่จะ5 โมงแล้วยันป่านนี้จะ2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้หยุดเลยค่ะฝนนะฝนฝน ฝนหยุดไปแล้วแล้วก็นี่เลยกับข้าวเรามาแล้ว หาข้าวกินก่อนแหละ <laughs> กินง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะคะ เย็นนี้ฝนตก <laughs> ผัดหอยปลาย่างไก่ย่างค่ะ กินเสร็จแล้วจะทำอะไรคะนอนสิคะอากาศนอนดี เช้ามาอากาศสดชื่นค่ะ หลังจากฝนกระหน่ำไปค่ะ เดี๋ยวไปสำรวจความเสียหายก่อนนะคะ
ไอ้วันมันนอนมาราธอนมากเลยนะ กูอะ นอนฟังสนุกเกอร์จน
เดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าอาหารเช้ายังไม่รู้เมนูว่าเราจะกินอะไรกันเลยค่ะวันนี้ ข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะ พร้อมกินค่ะ ตอนนี้ก็กำลังวิทน้ำออกจากเรืออยู่ค่ะ เพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนนี้น้ำเกือบท่วมเรือค่ะ เพราะว่าเราจะขึ้นฝั่งพาน้องหมาไปวิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะไปงมหอยต่อนะคะ นี่ก็พาน้องหมามาวิ่งค่ะ เพราะว่าวันนี้เราต้องขึ้นจากแพกลับบ้านกัน ก็มางมหอยครั้งสุดท้าย พาน้องหมาวิ่งรอบสุดท้ายก่อน เก็บของขึ้นฝั่งกันเนาะ
ไปเลยไปเอาเลย
มาเร็ว เร็ว เร็ว
นี่มันฉลาดนะมันวิ่งขึ้นฝั่งแล้วมันไปก่อนนะ
เร็ว ซาเวีย ไปว่าเร็ว
เยอะมากค่ะ มีแขกผู้มีเกียรติมาเยือนค่ะ
วันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรติมาเยี่ยมเยียนค่ะ
ฝูงใหญ่มากค่ะ
เยอะมาก
เดี๋ยวขอเวลาเก็บของลงเรือก่อนนะคะ
มาเตรียมแผงเลย
ตอนนี้เราก็จะขนของลงเรือกลับนครนะคะ เรือเข้ามารับแล้ว เอานี้ก่อนเหรอ วางนี้ไว้ลงทีหลัง วางนี้ไว้ลงทีหลังหรือเปล่า หมดแล้วใช่ไหม
เบรกเหนื่อย ใจเย็นๆค่ะ มันติดตอนพายุพอดี ไอ้ของที่นี่ ไม่เคย ไอ้สีน้ำตาลอ่ะไม่กัดเลยแต่ไอ้นั่นมันบ้า แต่หน้ามันดุมากเลย ขนาดหมาตัวเล็กยังกลัวเลยกลัวขนาดนี้ สีน้ำตาลอ่ะไม่ดุเลย เรือผ่านมา
ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ ลงเรือค่ะ
แล้วค่ะเราไปแล้วค่ะ
ค่อยๆมาพอผ่านตรงนี้มันเห่าปุ๊บก็เด้งพื้นไปเลย
มาลงเรือ น้องหมา ร้อนมากนะคะ ตอนนี้ เป็นหนึ่งเหมือน
กอดมันเลยนะเดี๋ยวมันกระโดดนะ
ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe นะคะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ลงเรือกลับตอนเที่ยงร้อนมากค่ะ
เหลืองไหลพักพักพักแล้วตอนนี้ ฝนคืนนี้น่ากลัว
โอ้โห
แรงมากเลย
เป็นผู้ประสบภัยแล้ว
รถนี่แหละ
เป็นผู้ประสบภัยแล้วเมื่อคืน เปียกทุกจุด
แรงโอ้โห
น้ำแบบพอมันมาฝั่งนี้ไหลเข้าห้อง
ตกแรงเมื่อวาน
ลมแรงมาก
ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วเนาะสิ้นสุดแล้วค่ะ2 คืน 3 วันอยู่บนแพเขื่อนเขาแหลมเนาะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันจ้า
แต่นี่มันมี
ใครที่ดูไม่ทัน EP ก่อนหน้านี้ก็จะมาต่อเนื่องกันนะคะ
หอยตรงนี้เขาเรียกหอยอะไรอ่ะพี่
มันเป็นหอยอะไรอะ คล้ายๆหอยแครงแต่มัน
เก็บไปกินอยู่
เขาเรียกหอยกาบ
เก็บได้เยอะอยู่
หอยกาบเล็ก ถ้าปล่อยให้ลงมันน่าจะลงนะเนี่ย
ลงจะว่ายไปหาเขา
ไม่ใช่ลงธรรมดานะพี่โดดเลยค่ะ
พายเรือจะถึงแพแล้วอะว่ายจากเกาะมาถึงแพอะคิดดู
ว่ายไก่
ว่ายตาม
น้ำหนัก30 กิโลมั้งเนี่ย
35ขึ้นแล้วค่ะ
นะ
ไปเลี้ยงวัวไป
เฮ้ยวัวมา ไอตัวน้ำตาลมันชอบว่ายน้ำมาก
เมื่อวานมันว่ายมาหาก็ถอยหนีอย่างเดียว
ไอ้นั่นน่ะมันชอบขึ้นเรืออยากจะให้ดึงขึ้นเรือแต่มีแต่คนกลัวหน้ามันแต่ไอตัวสีขาวอะดุ สีน้ำตาลไม่ดุ สีน้ำตาลเป็นตัวเมีย ไม่โดดนะ โอ้ยคุณยายเขาได้ปลา
ไหน
นี่
เอ้า จริงดิ เอ๊เราถึงฝั่งแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวขนของขึ้นรถก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็จะลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะคะทริปนี้ก็จบที่กาญจนบุรีเราขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกหมา
ก็ ไป เนาะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็รถเราจะกลับเตรียมของพร้อมแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย